ครับ
ครับผม
ก็นะครับ FC เด้อ สวัสดีทุกคนเด้อครับ ครับ ครับ
บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ
มาแล้ว เสี่ยจวนมาแล้ว
เออ มาให้หายคิดถึงซะ
ครับผม
เออ เมื่ออันนี้ก็ต้นเงินสิเฮ็ดไปแล้วก็
ไปวัด
วัดดง
หนองดงเนาะค่ะ หนองดง
วัดดงสะพานทองครับ
เออ วัดหนองดง วัดดงสะพานทอง แม่ครู
ปีกายก็เฮ็ดไปแม่นบ่ครับนี่
ครับ
ครับ
ปีกายก็เฮ็ดร่วมกันกับเสี่ยจวน
ครับผม ครับผม
เออ ก็สิเฮ็ดกับแม่ครูหอมหวนล่ะ
ครับผม
กับ
เออ กับ FC ที่ร่วมทำบุญนำล่ะครับ
ครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์ถึงวัดครับผม
ครับผม
เออ เพราะว่าแม่ครูมันยากหลายต้นเนาะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้ไป มื้อฮือก็สิได้ไป อันนี้ก็เลยสิมอบหมายให้เสี่ยจวนเนาะค่ะ ไปถวายเพิ่นเนาะค่ะ ของเสี่ยจวนก็สิรวบรวมอยู่ในต้นเดียวกันเนาะค่ะ ได้บุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
ก็จะได้บุญนำกันเหมือนเราผู้ FC ก็ได้ ก็จะได้ร่ำรวยนำกันล่ะ
ค่ะ อธิษฐานเอาเนาะค่ะ
อธิษฐานเอา วันที่ 20 เออ มื้อนี้ มื้อนี้
มื้อนี้วันที่ 20
21 ครับ
แม่นบ่
21 22
เออ 21 21 แม่ครูก็วันเกิดอีก แล้วยังลืมอยู่
23 วันที่ 23 เอาไปทอดถวายเพิ่น
ครับ
23 ทอด
23 ทอดวันอาทิตย์ ผู้ใดอยากไป
ร่วม
ร่วมนำกะเชิญนะครับเด้อ
ครับผม
อยู่วัดดงสะพานทอง
ครับ
เออ วัด
วัดหนองดง
วัดหนองดง ตำบลหนองนาคำบ่เหรอ
ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดนำเพิ่นผู้ปี เฮ็ดนำเพิ่นผู้ปี ห้า สายบุญเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำ
ครับ
ก็เชิญ
อยากร่วม
เออ อยากร่วมบุญก็เชิญครับผม
เออ ทักมาทางช่องก็ได้เนาะค่ะ ทางช่องสิเป็นยิ้ม
แม่น
แตงโม น้องหญิง ณัชชา เอกวันเนาะค่ะ แล้วก็ผ่านแม่ครูได้ เพราะว่าแม่ครูก็รวบรวมปัจจุปัจจัยไปร่วมถวายร่วมสร้างคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
เออ หลายต้น เพิ่นขอมาหลายต้นแต่ละปีเนาะ อัน
ค่ะ
ที่วัดเนี่ยน่าจะป่าอีหยังก็ได้เออ
ค่ะ
วัดเตาไหบ่
วัดโนนจำปา วัดเตาไห วัดโพธิ์ชุมเนาะค่ะ
เออ
แล้วก็
วัดดงสะพานทอง วัดดอนภูนี่นะ แล้วต่อไปเนาะ เออ มันก็
วัดดอนภูก็สิ้นเดือนเนาะค่ะ
แม่น มันก็จะได้เฮ็ดเพิ่นคู่ปี
ค่ะ วันที่ 9 มันก็เป็นงานใหญ่เนาะ ค่ะ สำหรับวันที่ 29 เสี่ยจวนก็สิมาคือเก่า เราถวายกลองยาวเด้มื้อ
แม่น แม่น เขาเจ้าก็ เออ เขาเจ้าอยากให้ปู่เต้นอีกล่ะ
ผม
เขาจะว่าปูขึ้นเต้นบอก15ว่าซั่น
เออ
แม่นค่ะ
เออมี215เขาจะซื้อว่าซั่นป้าเหยียบไปออกบทมา215ว่าซั่นเขาจะว่า
แม่น
215ติเออแม่น
เออเขาจะซื้อ 25กับ15เขาจะก็ได้
เพราะว่าปู่ยกมือสองกับห้าแล้วก็หนึ่งกับห้า
อืม
อันนี้
นั่นล่ะ
พวกก็ได้เบิ่งปวดปูข้าใจยากเรื่องบ่ได้หูจักคนเลข
ครับผม
ใส่เจ้าของ หงายหลังเงือบาดเดียว
<laughs>
ว่าจะเอาคักๆว่าซั่น
ครับ
มันก็ถือคุกงวดละถือมาละ6งวดแล้วเราจะถือเลขมา
ครับ โอ
ค่ะ
เรียงกั้น
6งวดซ้อนเลย
แม่มันจับคู่ถือตลอดแต่เลขวิ่งว่าพลาดดอก
ครับ ครับผม
เราไม่ได้ก็ถือ06ได้ขาดทุน
เออ
<laughs> ถึงแต่ขาดทุนคือว่าล่ะมันบ่แม่นตัวเรามัก
เออขาดทุนตรงเรื่อง
อืม
เนาะ
แม่น
ก็บ่แม่นปู่ว่าเนาะค่ะ
ครับผม
เอามา09
ปู่ว่าเสี่ยจวนก็บ่สู้พ่อเด้งวดว่าหั้น <laughs>
แม่บ่ ได้ขาดทุน70,000กว่าบาท
อืมค่ะ
ก็บ่เป็นหยังเอาใหม่
อืม
เออ
เนาะค่ะเอาใหม่
แล้วเดี๋ยวนี้ว่าบอกบุญเพิ่น บอกบุญ FC เนาะก็คือวันที่ 23เนี่ยเพื่ออยากไปก็ไป
ค่ะค่ะบอกบุญ
ค่ะ 23
วัด
วัดดงสะพังทองเด้อ
ครับ
วันที่23เนาะค่ะวันที่23คือวัดดงสะพังทองทางหนองไสนั่นล่ะค่ะ
เออบ้าน บ้านน้องใสบ้านตำบลหนองนาคำถ้าเพื่ออยากไป
แถวหนองไส อยากไปร่วม
เพื่ออยากไปร่วมนำเพื่ออยากไป ผิดหวังจากปีกายดีไว้บ่ได้ถ่ายรูปนำปีนี้จะเอาคักๆก็ซั่น
<laughs>
ก็เชิญไป
บ่ถ่ายรูปกับเสี่ยจวน
ครับ
ทา
ติ
อย่างละ
ครับ
เสี่ยจวนสิไปวันที่23หรือ 22เออเอา
23ซาเขาจะว่า
อ๋อครับผม
23 ไปแห่นำเพิ่นเนาะ
ครับ
เออไปแห่นำเพิ่นบ่เป็นหยังเพราะว่าแม่ครูก็โซให้เสี่ยจวนนี่เป็นตัวแทนให้ว่าเถาะไป
ค่ะ
ครับ
สายบุญ FC สิร่วมบุญมาแม่ครูก็สิเฮ็ดไปนี่ต้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็วัดโนนจำปาอีกวัดโพธิ์ชุมอีกแล้วก็วัดเตาไหอีกเป็น4วัดเนาะค่ะ
ตัวนึง แล้วก็ว่าเราผู้อีก
ค่ะ
ค่ะวัดวัดภูอีกวัดบ้านมืดวัดภูเททองนี่คือถวายแล้วอันนี้ถวายแล้วค่ะ
ที่ วันที่เก้า ที่เป็นบุญใหญ่
ค่ะเหลือแต่ ต้นผ้าป่า
วันที่เก้าบ่จะบุญใหญ่บ่
แม่นแม่นบุญใหญ่คือวันที่ 9
จะได้พบกับสาธิตทองจันทร์นำ
อืม
ครับผม
เจ้าของเพจปากโกรธใจคิดถึง
แม่นของเสี่ยจวน
เออ
แล้วก็ยอดพอกับผมอีกดิ
เออ
เสี่ยจวน
เสียจวดดิเขาเรียกว่า
เออ
ปากหนวดใจคิดถึงเหมือนไม่ได้สร้างเหรือ เขาไม่ได้เรื่องปากโกรธเขาเป็นปากหนวด
<laughs>
แล้วไปพ่อแล้วอีวันวันอื่นเนาะ
ครับ
ปะทะกันได้ไหมคะ
เมื่อเขามาทักกันแล้วครับสาธิตอื่นยอมเลย
เออ
นายเพ่งเจ้าเลยปากหนวดใจคิดถึงเลย
อืมมื้อนั้นก็ไปขึ้นเปิดให้ได้เด้อมื้อนั้น
ครับ
งานใหญ่เนาะอัลบั้มชุดใหม่ของเสี่ยจวนบ่มีไผฟังเออ
ไม่ได้ฟังหรอก
บ่คือสาธิตดอกอืม
ลองมากก็ได้
เออ
แต่สาธิตยังยอมเลยปากหนวดใจคิดถึงเลยโอ้ยคือเราสร้างละ
อืม
ละเมื่อคืนว่าจะมาก็เลยฝันอีกละ
ครับฝันบ่ครับ
ฝันเลยบอกได้เลยเลยคุณ
ครับ
เออบอกแต่ว่าปีแล้วไป
อ้าวได้แต่หัวปีเลยครับพี่น้อง
อืม
จัดไปเลย
จัดไปครับ
ฝันว่าเขาเอาปลาคอมาให้ไหมครับ
ปลาคอ
ปลาคอหน่อยเต็มกะละมังเลย
อืม
หรือปลาข้อหรือปลาช่อนนะครับผม
ปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อน
ครับ
หลายหลาย
ปลาข้อหรือปลาช่อน
เอาเมื่อไปเศร้าเบื้องครับผม นี่แหละผมเลยว่าผมได้รับเอาป้านึกเป็นมกแซ่บแต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วนะครับตัวเขาได้โปรมือนี่นะ
อืม
ครับ
เป็นแกงเส้นน้องไม่สมเถอะเป็นตัวนั่นดอก
อืม
ขึ้นมาเอาเมื่อไปเศร้าเมื่อเขาจะเป็น 85เนาะ
85
เออ
พี่น้อง
มันสิแม่นบ่85เอามีตัว
แกหาปู่ไว้หยังก็
เออ
ออกเมื่อกี้สามตัว085
มือ ปูว่ามือ
เนี่ย
เตี้ย
ออกสามตัวเลยครับ
ปูว่าโอ๊ยแปดติดมือปูว่าสิรู้เลย
เออแปดติดมือมือมีจักนิ้วแล้วว่ะ
เรื่องเอา8 ติดมือไปจับปลาติดมือเนี่ย
ออกสามตัว
โอ้
เอาปวด8
เมื่อกี้นี่
เตี้ยออก
ติดมือ
085นี่คืออี
085
นี่คืออีออกแล้ว
โอ้ ออกแล้วโอ
อันนี้มันสิแม่นบ่แม่นนะครับผม
้
ครับผม
ฝันว่าเอามือไปซ่าวปลาขึ้นมาปลาคือตัวงามเลย
มาตรงกันคักแท้ซั่นเขียนตรงเลย
ฝันไปเมื่อคืนนี่แม่
ครับ
โอ้ตรงกัน
ปลาเต็มกะละมังแม่
อืม
มันจะ85คือสิ75ให้ไอ้ FC พิจารณาเบิ่งเด้อ
85 75
เออให้เท่านี้ล่ะบ่ให้หลายตัว
เจ็ดห้าก็ได้เพราะว่าปลาไม่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
เอาแต่ 85นี่ติ
เออมันเป็น 7 ดิ
85 75
ครับ
เออ
เลข75
เออมันยังออกดีออก75 750ว่า
มีเบิด
เอออันนี้ละวันแม่ครู่อีกเรียนว่าล่ะวันที่เออ
570 เข้ากันเบิดเลย
นั่นตัว
นั่นล่ะเออมันทำนี่ล่ะเอาไปได้ก่อนพ่อหอมปากหอมคอก่อนเนาะเนี่ย
บ้านเลขที่ วันที่29จังว่ากันใหม่อีก
แม่น
ครับผม
อันนี้ 29สิมาย้ำให้อีก
อืม เออเอาไปพ่อเพิ่นได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลอตเตอรี่ว่าหามันเหมือนเนาะ
แม่นถ้าก็ ซอย รัฐบาลเนาะ
ครับ
อืมลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาล
คัน
เอามือเศร้าป่าเลยค่ะ
ครับผม
เออเศร้าขึ้นมาสิว่าคือเป็นสะอ่อนแท้
สมมุติว่าให้เดี่ยวนี่สิมักเดี่ยวตัวใด ในแบบสมมุติสำหรับสายวิ่งสายแล่นนะ
เอา8ซะ
เอา8 เนาะครับเนาะ
เอาแปด
เออ
แปด
ครับผม
สายวิ่ง8ซะไปบัดนี้
เออมันปลาหลายเบียงคือสิ8เหมือนทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม มันปลาหลาย
ก็บ่แน่เด้8
<chuckles>
เออ
มีจะมีเจ็ดวะ
อืม
คือกัน7ก็เป็นมี8 กับ7 แล้วบ่พลาดดอก
8 กับ 7 น่ะเออ 8 กับ7
ถ้ามีเจ็ดมีแปดเนาะ
อืม
เพราะว่าปลามันเป็นทั้ง8ทั้ง7ได้
แม่นจักสิว่าจั่งใดเราก็บ่รู้จักเนาะมันสายฝันเนาะ
ครับ ครับ ครับผม สายฝัน <chuckles>
เออบ่เออสายฝันดิ
ใช่มัน
ตีความฝันของเสี่ยพร้อมนะครับเด้อ
บ่
อืมบ่มันเรียกลาวงในเด้ เอออันนี้เรียกเจ้าของเอง
ครับผม
แล้วแต่สิได้
เลขเลข เลขชุดปากหนวดใจคิด
เอาชุดใหม่ซะแล้วชุดปากหนวดซะ
<chuckles>
เออ FC เพิ่นก็สิได้
ปากหนวดเด้
อืม
เออได้ร้องนำ
อัลบั้มชุดใหม่เสียจนปากหนวดใจคิด
เออเออ ว่าคือเป็นตาซังแท้เด้อ
สงวนลิขสิทธิ์ด้วยตัวเอง
เออก็สิจดลิขสิทธิ์แล้วล่ะสิได้ออกจักชุดอยู่
เดี๋ยวอาจจะเพ่นค่ะ
เอออาจจะเพลงไปแข่งกับสาธิตอยู่ อันนั้นแม่ครูก็สิครับเดือนเพ็ญอันผู้เดียวกันว่าซั่นสาธิตว่า
ครับ
น้ำหนักน้องสร้างว่าซั่น อีแต่น้องสร้างพ้อกันว่าซั่น
ครับผม
พ่อเหมือนกันล่ะติ
เออ
ได้พ้อพบพ้อ
เบิ่งแล้วผู้เดียวกันแล้วว่าซั่นว่า
อันแต่บ่ได้สาธิตแล้วก็ยังทวง
เออว่าซ้ำกันเลยไม่ผู้ใหญ่ลื่นกันว่าซั่น
อืม <chuckles> ท้อกันหมดติ
เออ
<coughs> หน้าตาคล้ายๆ
เออคล้ายๆกันนะไปเบิ่งนะครับว่าวันที่เก่าเนาะ
ครับผม
วันที่เก่ากับเวกลางวันเนาะเสี่ยเอก
วันที่ 9กลางวัน 9 9อิหยังก็
ครับผม วันที่ 9
เก้าพฤ
9
9
ศจิกา
พฤศจิกาเนาะค่ะ
พฤศจิกายนครับผม
ครับผม
อย่าพากันมาผิดมื้อเด้อค่ะเด้อมื้อว่าหั้นเพิ่นมาก่อนยังใครอยู่9พฤศจิกาเพิ่นว่าเอาว่าสิ
ครับ ช่วง
อืม
มาเบิ่งหมอลำว่า
ช่วงงานนี่หมอลำนี่คือกลางวัน
ค่ะ
กลาง
ครับผม
กลางเว็นเด้อค่ะกลางเว็นเริ่มตั้งแต่6โมงเช้าเนาะค่ะ
เว้นน่ะเอากลางเว้นว่ามันจะบ่
ครับผม
จนฮอด6โมงแลง
ครับ
อืมไปเบิ่งโลดเบิ่ง
เพราะว่าดีบ่ดียามคืนมีหนังพร้อม
ครับ
มีหนัง
เบิ่งผู้ทำบุญยากก็ทำได้เลยแม่นบ่
ค่ะทำบุญได้หมดมื้อหมดเว็นค่ะเพราะว่าก็สิ
ครับ
อืม
เริ่มยากตั้งแต่วันที่8พู้นล่ะ
ครับผม
ก็สิตั้ง อันนั้นไว้ทุกอย่างทุกแนวเนาะมันหลายสิ่งหลายอย่างเทิงนิมนต์ปู่มาหลาย
ครับ
เออก็เป็นวันเกิดปู่พอดีน
องค์ อืมั่
นน่ะ
วันเกิดปู่เป็นเดือนหน้าอีกธันวาเด้
เออใกล้ๆกันเนาะ
เป็นวันเกิดปู่เป็นธันวาค่ะ
เออเก่าธันวาอีกเนาะ
ค่ะ9 ธันวาได้จัดอยู่หอปู่ชีปะขาวแต่ว่า9
อืม
พฤศจิกาจัดอยู่วัด
เออเก่าพฤศจิกายนวัด
ค่ะพฤศจิกา
9 พย
โอ้
อืม
จำไว้เด้อค่ะอย่าลืม
เก้าธันวานี่หนาวเลยเนาะครับบัดนี้เนาะ
ค่ะ
หนาว
ครับ
9 ธันวาครับ
สงกรานต์โอ้
<laughs> ใกล้จะปีใหม่
ปีใหม่
9 ธันวาคือลมหนาวเนี่ยเออ
เที่ยวงานทุ่งตัวเที่ยวงานทุ่ง
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
อย่าฟ้าวสงกรานต์แล้วเด้ออย่าฟ้าวใจร้อน
เออ9 ธันวาคือตำบักหุ่งใส่บักกอก
ครับผม
ก็ปิ้งปลารสก็ปิ้งปลา
ครับ
แม่นเกี่ยว
กับปิ้งกบ
เออ
ข้าวพอดีค่ะ
ปิ้งปลาคอน
แม่นเกี่ยวข้าวพอดี
ครับ
เออ
เนาะเสี่ยจวน
ก็จะว่าแม่นล่ะไอ้ FC ลองเอาไปหยิบไปหาไปเนาะเราเบิ่งนะครับแล้วหลัก8กับหลัก7ล่ะครับ
ครับผม
มี 8มี7 นะคะ
เบิ่งไปให้หลายตัวแต่ว่ามันฝันจังซี่
ฝันแต่หัวปีเลยงวดนี้
เนี่ยฝันมาเอ้า
ถือว่าเป็นความโชคดี
เออว่าสิมาบอกบุญเขาเจ้าก็เลยได้มานี่ล่ะ
เออพอดีก็มาพอดีละหั่นให้เพิ่นเป็นแนวทางแด่ดอก
ครับผม
เออหายไปจักหน่อยก่อนเพราะว่า
แม่ครัวมาก็ เพิ่นได้คิดฮอด
เออวันวันนี้น่ะบ้านเลขที่ผม90ผมฝันว่าบ้านผม ลมพัดยกล้อขึ้นทางหน้ามันหงายหลังเลยเออ
โอ
<laughs> มาสัวซัก
้ครับ
เออ
บ้านเลขที่
<chuckles>
ผม
เสี่ยจวนได้ 90
ไปซื้อ 90 70 80หลายหลาย
อืม
วันนี้มันคือว่านอนฝันว่าเขาเจ้าสิย้ายบ้านเขาเจ้ามาขุด ตีนมันอะไรตีนเออ
ครับ
เออ
ตีนเสาบ้านอะ
ครับ
เพิ่นสิยก
มันล่มขึ้นมาแล้วมันจะสร้างแห่งนี้แล้วมันยกล้อว่ะเนี่ย
บ้านล่มยกล้อเลย
เออวันแรกเลยที่90ตัวเราไปซื้อ
โอ้
90 80หมดตั้ง200,000กว่า
ครับผม
อืม
ถ้าแม่นเว้าก็สิอันนี้เนาะค่ะเสี่ยจวน
แม่นบัดนี้ อันนี้ว่าเฮ้ยมันจะเป็น60ก็ได้ซื้อไว้คือ150,000
ครับ
เออลุกขึ้น
<laughs>
ลงทุน72,000
อื
ขาลุกขึ้นขาดลอยเลย
มครับผม ขาดลอย
อืม
ครับ
บ่เป็นหยัง
แล้วถือครับผมถืออีหลีถือมา6งวดซ้อนเลย แล้วบ่ได้กำไรตัวสุดท้ายนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เออผมซื้อตัวกันไว้ซื่อๆไว้หา
ครับ
ถ้ามันออก
ยกขึ้นไปหามันกลับหัวเป็น6 6006ไปเฮ็ดจังไดวะ
ค่ะ
อย่ามันบ่ถืออย่ามันบ่สลาด
<laughs>
โอซา
ครับผม
โอซาเหยียบตายเลยเพราะบัดปู่ว่าเสากุนแล้วเนาะปู่
เออ เออเออ
ค่ะ
เราไม่ได้เสากุนเสากุนอยู่09กันบ่ได้ผิดหวังจาก09เสากุน
อืม
นั่นล่ะ
ลองเบิ่งแล้วเลขเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ผู้ใดก็ติดต่อแม่ครูเนาะกับอันซ่องตามซ่องเนาะทักมาโลดเด้อเพิ่นเฮ็ดบุญ
ค่ะ ค่ะแม่นอันนี้ก็สิให้เสี่ยจวนเอาเมียบ้านพร้อม
ครับผม ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็สิไปรวบรวมกันอีกนะคะ
เออ
ต้นนี้จะไปวันที่ 23
ไปรวมอยู่บ้านอีก
ค่ะตอน
ครับ
เออ
นี้วันที่23ที่วัด
ครับ
ดงสะพังทองนะคะ
ครับผม
เออผู้ใดก็เฮ็ดมาก็เฮ็ดมาโลดแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
เอาฝากว่าเฮ็ดบุญวัดนั่นวัดนี้ก็บอกมาเออเพิ่นก็สิได้
ค่ะก็แยกสิแยกให้
เพราะว่า
เพิ่นสิได้แยกให้
นะคะ
เพราะว่าทางวัดคุณก็ขอมา
นะครับ
ค่
ครับ
แม่
ะ
ผมครับ
นเพิ่นแยกมาอะไร
เพิ่นก็ อยากว่าร่วมบุญไปนำกันค่ะ
ครับผม
อืม
นั่นล่ะก็ได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันเนาะค่ะเนาะ 5บาท
เออจังซี่มันจะไม่เห็นกันเนาะ
10 บาทดีแล้วล่ะมันจะได้สร้างบุญไปนำกัน
ครับผม ครับผม
เงินที่ FC ร่วมบุญมาก็จั่งซี้ล่ะค่ะมาแม่ครูก็สิได้แยกเนาะค่ะคือจั่งส่วนที่เพิ่นเอามาจั่งซี้แม่ครูก็สิได้เฮ็ดไปวัดโนนจำปานำมื้ออื่นเนาะค่ะ
อืม อืม เออ
ครับผม
ค่ะ
มีผู้เห็นมานี่ 50,000ผู้ละวัดวัดละหมื่นละหมื่นจังซี่ก็มีจังซี่
ค่ะหลายวัด
ครับผม
นะเออที่ผู้เฮ็ดมา
ค่ะผู้ลางคน
ครับผม
เออก็ได้เฮ็ดให้หมดทุกคน
มันก็ ผู้ทุนน้อยเนาะค่ะผู้ทุนน้อยหอยนำขาดก็ไปได้คือกันเนาะค่ะ
ครับ
เออเฮ็ด10 บาทก็ได้
ครับผม
120
ก็ได้ไปนำกันคือเก่าก็ถึงเลขคือเก่า
50ได้คือเก่า ถือให้ว่าทำบุญน้อยก็ได้หลายคือเก่า
ได้คือเก่าได้คือเก่าให้คือเก่าซ้ำกันหมดเออบ่ได้
ค่ะ
ครับผม
เพียงแต่ว่าเรา
เรียกที่มักรักที่ซังดอกครับ
แล้วแต่เราสิซื้อได้เนาะอันนั้นเนาะแล้วแต่บุญวาสนา
แม่นแต่ละบุญวาสนาที่ผมบอกเลขไปน่ะ มันเต็มดีดีผมก็
ครับผม
FC ซื้อไว้ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับ อัน
85
8575ครับ
ครับผม
85และ75 เนาะค่ะ
อา
เออซื้อกันไว้นะ
มีสองตัว
ครับ กันวิ่ง
ถ้าผู้บ่มักหาก็เอา6ใส่กับ85 86เนาะ
ครับผม
75 76ก็ตัวมันก็มีเท่านั้นตัวเนาะ
ครับผม
มันบ่ไปหลายไปหลายตัวจังซี่นะครับ
บ่ไปหลายตัวครับผม
ก็เป็นไปได้มากนำกันบ่ค่ะเจ๊จวน
ก็บ่รู้เด้มันเพราะว่ามันเป็นจังซั่นเนาะมันฝันจังซี่เด้
ก็บ่แน่เดะ
อือมันเศร้าใส่กัน
ห่าเที่ยเนาะ 78ติว่า
เพราะว่าปู่นั่นให้
อืม
เออมันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะฟ้าเป็นเจ็ดเด้7887อีกคือสิว่าอีกมันบ่ล่ะมันก็
เนาะ
ครับ
คือ
ครับ ก็แล้วแต่ FC ไปพิจารณาเบิ่ง
ก็แล้วแต่ FC เนาะ
เพราะ
เออ
ค่ะฟัง
ว่า
เอาแล้วได้ FC
ตามคลิปเบิ่งตามคลิปฟัง
เออ
ตี
คำ ฝันของเสี่ยจวนแล้วก็ไปตีเอาเพิ่น
ครับผม
ตีเอาเด้อ
อาจสิตีคิ้วกว่าเรา
ค่ะ
เห็นบ่คือจั่งแม่ครูว่าบักหุ่งแม่นบ่
อืมๆ
ค่ะ
แม่ครูมื้อสุดท้ายส่ำนี้มื้อเลข
อืม
ค่ะ
สิออก
อืม
จั่งใดจั่งอั่นถือบักหุ่งมาเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะ
ค่ะ
บักหุ่งหน่วยหนึ่งก็เลยเอาบักหุ่งเหิมให้
อืม
ให้แม่ครูแม่ครูเลยถามว่าจักบาทล่ะ5บาทว่าซั่นเอา5 บาทหนึ่งดอก
อืม
บักหุ่งหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ
แม่ครู เออแม่ครูละลิโตนเพิ่นบักหุ่งหน่วยหนึ่งนะคะบักหุ่งก็หน่วยหนึ่งนะคะให้
ค่ะ
อืม
5บาทนะคะ
ฮู้ก็5กับ6แล้วบ่ฮู้บัดเออ
บ่ทันให้5บาทซั่นแหม
เด้อเออแม่นน่ะ
<laughs>
มันออกมาแล้วมันตีเป็น
เออ
เออ
เก่งๆ
บัดนี้แม่ครูก็เลยว่าแม่ครูบ่ให้ดอก5บาทแม่ครูให้150
อื
พู้นน่ะก็ยังถึง
ค่ะ
ถูกเลยเด้อครับ
คันผู้ซื้อกลับไปกลับมาก็ได้ อันนี้บ่แม่นว่าออกแล้วจั่งเว้าเว้าแต่ตอนบ่ทันออกเนาะ
051
ครับ
ค่ะเว้าตั้งแต่ก่อนวันที่เท่าใดก็
อืม
ก่อนจะรำถวายเลยครับ
วันที่10 วันที่
มื้อที่ 16 พอดี
มื้อเลขออกเลยครับ
วันที่ 16 พอดีตอนเช้า
มื้อเลขออกพอดี
ครับตอนเช้า
ค่ะ
ค่ะผู้ใดอั่นว่าแม่ครูแม่นแล้วออกแล้วจั่งเว้ารีบไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะแล้วจั่งว่าแม่นแม่ครูเว้าอีหลีบ่
ครับผม เพราะว่าแม่ครูเว้าความฝันให้ฟังแล้วครับไปรำครับผม
ฝันในคืนวันที่ 15แต่ว่าขอสิแจ้งแม่ครูเว้าให้ฟังว่าจัก
ค่ะ
ครับผม
สิคิวบ่คิวดอกความฝันแม่ครูหรือว่าเลขสิถูกแล้วแม่ครูเอาเงินให้เพิ่น150เพิ่นมากอดเพิ่นดีใจอะนะ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากหลายอะนะบักหุ่งเพิ่นเอา5บาทแม่ครูให้150 จั่งซี้
เราก็ยังตีถึงเนาะห่าลางคนเนาะมันก็ตีถึงของเพิ่นเพิ่นก็ว่าคือว่าล่ะ
เออ
ฝันได้ตอนเช้า
เนี่ย
อืม
106เด้พอเสียจวน
อืม
ได้มาบอกไอ้ฝันได้106ว่าซั่น
เออๆ แม่นก็เลขรถเราดิ
ค่ะ
เออเนาะไอ้
บ่ได้ยิ้มก็แฮ่งได้คักหลาย
เออ
ค่ะ
106 บาท
ได้แต่รถเจ้าของบัดนี้ติ
ออกแต่รถเจ้า ออกอยู่บ่เซาสมอปู่บ่ให้ขายเพียง
หมดปีหมดชาติเนี่ย
ออกแต่คันนี้เลขรถ 106งวดนี้ปู่ยังว่า M16 อีกเด้
แม่นค่ะ ออกดีอีหลี
อืมอืม
ค่ะ
M16 อีกแล้ว
ยังให้ยิ้มเป็นผู้ถือ M16 แล้วว่า
ครับ
อืมอืม
ผู้ใดเข้ามาผู้ใดขี่ลายแล้วยิงเลย
ครับ
ยิ้มว่าซั่นเนี่ยเข้ามาหน้าบ้านยิงเลย
เออ
เขาต้องไปเบิ่งในคลิปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ปืนเห็น
เอาครับดีเนาะ
เออ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆครับผม
เดี๋ยวให้พ่อให้พ่อกันบ่
ให้พรเพิ่นได้เห็นว่าก็ได้
ครับมาให้พ่อนะ
ให้พ่อได้พี่เด้อสาธุอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้ FC ผู้ขารับรวยๆถือหวยด้วยเบอร์เด้อทุกคนความเจ็บใจอะไรความไข่ซื้อยาสุมี่นะครับร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
แล้วก็บอกคือพาตัวอายุวันโน แต่ว่าให้พ่อน
อายุวันโน อายุวันโน
สายห้าสายห้า
เออก็จะมากอีกเลยคือ
ให้พ่อ
เสียจวนสายหามาแล้ว อันนั้นได้คำมาแล้วแต่งตัวบ่ได้สิมาเอาอาเพลง
อืม
ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วเนาะค่ะสำหรับ FC เสี่ยจวนเนาะค่ะที่ FC หลายผู้หลายคนรอคอยเสี่ยจวนเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะเสี่ยจวนได้มาให้แนวทางจาก ค่ะได้มาให้แนวทาง ให้ FC เนาะค่ะเสี่ยจวนเพิ่นฝันเนาะค่ะเสี่ยจวนเพิ่นฝันค่ะเสี่ยจวนเพิ่นฝันว่า มีคนเอาปลามาให้ค่ะมีคนเอาปลามาให้เนาะค่ะเอามือไปซาวเอาค่ะเอามือไปซาวเอาเนาะค่ะ ทางช่องก็เลยตีมือเป็นห้าเนาะค่ะ ตีปลาเป็นแปดค่ะ ทางช่องก็เลยตีเป็นแบบนี้เนาะค่ะแต่ว่า FC เฮาก็จั่งสิตีเป็นตัวใดค่ะปลาบางคนก็ตีเป็นเจ็ดค่ะ ค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับสายวิ่งสายแล่นเราก็จะมีอยู่7กับ8เนาะค่ะก็บ่แน่ค่ะอาจจะมานำกันก็ได้เนาะค่ะ7 8ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ให้โชคๆมั่นๆเนาะค่ะเราจั่งมาติดตามคลิปต่อไปค่ะของเสี่ยจวนบ่แน่ค่ะเสี่ยจวนอาจจะมาฟันธงโค้งสุดท้ายให้งวดนี้เนาะค่ะ งวดนี้ก็บ่แน่ค่ะเสี่ยจวนอาจจะมาโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องเราค่ะ ค่ะโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ